สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งโอมารีวิวแบงค์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย เว้ามาก็เว้าผิดเมื่อกี้เพิ่งรีวิวเหรียญไป มารีวิวแบงค์ ข้างหน้าเป็น พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวติพี่น้องพระเจ้าโอ้โอ้ โอ้พระเจ้าตากสินพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆพระเจ้าตากสิน ข้างหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า แบงค์หนึ่งร้อยบาท รุ่นนี้เพิ่นผลิตบ่หลายเด้อพี่น้องผู้ใดมีก็เก็บไว้รุ่นนี้บ่ผลิตหลายปานใดเดะ เพิ่นออกมาใช้คราวเดียวหนึ่งเพิ่นก็เก็บ รุ่นนี้บ่หลายเดะผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เป็นนั่นที่ นี่ก็พศหยังแน่น้อนี่เนาะพศหยังแน่น้อป้าเดือนก็เบิ่งบ่ค่อยชัดพศอิหยังเนาะพี่น้อง โอ้ยลมพัด ป้าเดือนเห็นนั่น อันไปซื้อของเขาเจ้าเลยทอนมาให้พี่น้องป้าเดือนดีใจเบิดเลย นี่ได้ของเขาเจ้าทอนมาอันนี้ก็ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ อันนี้ก็ไคแหน่อยู่ก็ใหม่อยู่พี่น้องป้าเดือนได้มาหลายใบเติบอยู่ก็แต่เอามารีวิวให้สองใบหนึ่ง มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องไปภายภาคหน้าก็สิมีราคาหลายกว่า หน้าแบงก์นี้อยู่ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ของป้าเดือนก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นผลิตบ่หลายรุ่นนี้ ต่อไปก็สิราคาแพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นนั่นแบงก์พระเจ้า ตากสินเนาะพี่น้อง ข้างหลังเป็นพระเจ้าตากสิน ข้างหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า หายากแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้ว เพราะว่าโดนโดนจั่งค่อยเห็นเที่ยหนึ่ง อันนี้ก็ป้าเดือนได้มามื้อวานมื้อก่อนนี่ ป้าเดือนก็ดีใจว่าซั้นพี่น้อง อันนี้เลขเก้าเก้าเจ็ดพี่น้อง เก้าเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เลขกัน ประจำแบงก์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ข้างหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์เนาะ ต่อไปภายภาคหน้าก็สิแพงเด้พี่น้องนี่ อันที่พายน้ำอยู่นี่เหลี่ยมๆอยู่นี่ก็เป็นตัวหนังสือ หนึ่ง ร้อยบาทเด้พี่น้อง เหลี่ยมๆนี่ เขียนคำว่าหนึ่งร้อยบาทนี่นี่ นี่เหลี่ยมๆนี่พี่น้อง แล้วก็อันวงกลมๆนี่ก็จั่งค่อยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ของแท้ พระบรมฉายาลักษณ์อันนี้แบงค์นี่ยังใหม่อยู่พี่น้องยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ ป้าเดือนก็ คันได้มาบัดนี้ก็สิเก็บไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง ยังดีอยู่ยังเล็ดลอดผ่านสายตามาให้ป้าเดือนได้เก็บไว้อยู่ แบงค์นี้ป้าเดือนฮอดแต่ได้มาเมื่อวานก่อนนี่ล่ะพี่น้อง เขาทอนมาให้แต่ว่าแบงค์นี้ได้มาแต่โดน แบงค์นี้ยังใหม่ใหม่อยู่เขาทอนมาให้ ป้าเดือนก็เลยว่าเอ้าคือดีแท้เบิ่งข้างหลัง เป็นพระเจ้าตากป้าเดือนก็เลยเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะ ป้าเดือนก็ได้มาสะสมได้มาหลายใบแล้วล่ะ เพราะเพราะว่ารุ่นนี้เขาเจ้าอั่น ผลิตน้อยเนาะพี่น้องเนาะรุ่นนี้ผลิตน้อย รุ่นนี้ผลิตน้อย ออกมาใช้บ่โดนเขาเจ้าก็เซาเซาผลิตแล้วก็ผลิตอันอื่นมาแทน รุ่นรุ่นนี้ เริ่มหายากแล้วล่ะแต่โชคดีที่ป้าเดือนได้ได้มาแบงค์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มหายากแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็เก็บเข้าคลังเบิดแล้วพี่น้อง แบงก์เก่าเก่าของรัชกาลที่เก้านี่ บ่ว่าแบงก์บ่ว่าเหรียญก็สิเก็บเข้าคลังเบิดก็สิบ่ยัง เพราะว่ามีอั่นรัชกาลที่สิบเข้ามาแล้วเพิ่นก็สิ พิมพ์เป็นรัชกาลที่สิบมาให้เรา ใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ รัชกาลที่เก้าเพิ่นก็บ่พิมพ์แล้ว คันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งไปข้างหน้า เบิ่งแต่รูปภาพก็บ่คือของจริงป้าเดือนก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะ ไป คันอัลบัมเต็มแล้วก็ไปซื้ออัลบัมมาใส่ใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ ต่อไปข้างหน้าก็สิบ่มีให้เราเก็บแล้ว ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อฝากบ้านป้าดวงสองกับป้า เดือนสี่สิบเก้าสี่คันหามสามก้อนเสาก้าวหน้าก้าวหลัง เป็นเลขมงคลที่ป้าเดือนตั้งลงท้ายอั่น คำว่าดวงเดือนซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ อั่น ตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษเบิด ผู้ลางคนก็ถามว่าคือบ่ตั้งชื่อว่าภาษาไทย เพราะคนชื่อดวงเดือนหลาย ป้าเดือนก็เลยตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ช่องใหญ่ที่ป้าเดือนผ่านแล้วก็ป้าเดือนก็ตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษ เอา เอานามสกุลลงไปเลยเด้พี่น้อง เป็นว่า Duangduean Phromsamut จั่งซี้บางคนก็ไปเอิ้นว่า พรหมสมุทร ก็คือสามารถจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่านว่าพรหมสมุทรเด้อพี่น้อง อ่านว่าพรหมสมุทร ป้าเดือนเคยไปหาหมออยู่ พยาบาลอยู่หน้าห้องเอิ้นป้าเดือนไปตรวจ ป้าเดือนนึกว่าเอิ้นผู้ใด Duangduean Phromsamut พะนะ เขาก็บ่เอิ้นว่า Duangduean Phromsamut มันเขียนมาจากมหาสมุทรพี่น้อง คือกันกับเขาอ่านว่าสามารถ กับพรหมคือกัน แบบเดียวกันเด๊ะเลย คือกันกับ อั่น นามสกุลพรหมสมุทรน่ะ ถ่ายไปถ่ายมาก็หอหีบก็หายก็เหลือแต่พรหมซื่อซื่อ แต่ก่อนเขาเจ้าเอิ้นพรหมเนาะพี่น้องเนาะ จริงจริงก็เอิ้นพรหม พรหมจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คันนั้นบ่มีอันนั้นขึ้นมาเขาเจ้าก็เอิ้นพรหมซื่อซื่อคือกันกับนามสกุลป้าเดือนตอนนี้ล่ะมันขาดหายไปข้างหน้าขี้คร้านไปเฮ็ดใหม่ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็เลยออกนอกเรื่องแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ป้าเดือนก็เลย อั่น เว้ายาวไปเลยบัดนี้ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดมาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ให้เฮงปังปังรวยๆเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวยโชคดีมีชัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะให้ผู้เฒ่าได้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเด้อ Thank you you so much for watching.